อดีตนางเอกสู่ข้าราชการ ตุ้มรสริน ทุ่มแรงกายจิตอาสาเพื่อสังคม นอกจากงานที่มีความสุขในวงการบันเทิงแล้ว ตุ้มรสริน จันทรา อดีตนางเอกละครและภาพยนตร์ในยุค 80 ที่ตอนนี้ก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงให้เห็นกันอยู่ในหลากหลายบทบาท ก็ยังแบ่งเวลามาสมัครทำงานจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือสังคมมาเกือบ 10 ปีแล้ว เนื่องจากตนเองเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ตุ้มรสริน จันทรา เธอเข้าวงการบันเทิงมา 40 กว่าปีแล้ว เริ่มต้นเข้าวงการด้วยการตามคนรู้จักไปกองถ่าย เขาทำงานในนั้นก็มาชวนว่าเราไปดูไหม เราตอนนั้นอายุ 17 ปี อยากเห็นดารา เพราะความฝันอยากเป็นดารา พอได้ไปเที่ยว ผู้อำนวยการสร้างเขามาเห็นเรา ก็ถามว่าอยากเล่นภาพยนตร์ไหม เพราะว่าอีกกองถ่ายอยู่ที่โคราช ยังไม่มีนางเอก ถ้าจะเล่นก็ต้องเดินทางไปเลย ตอนนั้นก็มากับคุณแม่นั่งรถมาจากอุบลไปโคราชเลย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการมานาน แต่เราก็ไม่ได้หายไปไหนเลย ทำทุกหน้าที่ เบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องหลัง เบื้องหน้า อะไรก็ทำที่ได้เงิน ทำมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวงการนี้ให้อะไรมาหลายอย่าง ทั้งความรู้ ประสบการณ์ การใช้ชีวิต การคบคน หลากหลายแบบ ทั้งนี้ก็ยังเป็นจิตอาสาไปสมัครเป็นผู้พิพากษาสมทบ ซึ่งไปสมัครเอง เพราะอยากทำงานเพื่อสังคม เป็นจิตอาสา เพราะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้ว การได้ทำตรงนี้ก็เหมือนสร้างกุศล ปัจจุบันทำมาเกือบ 10 ปีแล้ว เราก็มีประสบการณ์ประมาณหนึ่งที่จะช่วยเหลือได้ เดือนหนึ่งอาจจะเข้า 2-3 ครั้ง เรียกได้ว่าชีวิตมีความสุข ไม่มีเวลาว่างเลย ไม่มีเวลาเหงา เพราะเวลาที่มีก็จะไปทำงานเป็นผู้พิพากษาสมทบ เมื่อก่อนว่างก็จะใช้เงิน เดินห้าง ช้อปปิ้ง ซึ่งพอคิดแล้ว เราเอาเวลามาทำประโยชน์ดีกว่า